อันยองค่ะทุกคนหลังจากจัดร้านอาหารข้าวหวานเน้นๆไปให้แล้ว สิบแปด ร้านในคลิปก่อนนะคะ คลิปนี้บอกเลยว่าจุกไม่แพ้กันค่ะ แต่ว่าเราจะไปตะลุยกินเป็นแนวสตรีทฟู้ดกันบ้างนะคะ ใครเป็นสายสตรีทฟู้ดเนี่ยรอเลย มีมาให้ทั้งย่านยอดฮิตวัยรุ่นและนักท่องเที่ยวแบบเมียงดง หรือว่าจะไปแบบ local ที่ตลาดกวางจางค่ะ ข้าวหวานครบ สิบหก ร้านฉ่ำๆนะคะ สายสตรีทฟู้ดต้อง save เก็บด่วนๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แป้งจะพาไปกินแบบฉ่ำๆกับสตรีทฟู้ดนะ คือเราอ่ะไปประเทศไหนเราก็ต้องไปกินสตรีทฟู้ดใช่ไหมซึ่งประเทศนี้นะคะสตรีทฟู้ดที่แบบมันเรียงรายแล้วอยู่แบบเยอะสุดอ่ะก็คือมันแบบหนีไม่พ้นเมียงดงนะทุกคนตอนนี้ก็คือต้องอยู่ที่เมียงดงนะคะเดี๋ยวแป้งจะพาไปลองชิมกันดูว่าแบบมีอะไรน่ากินบ้าง ก็คือจะอันนี้พาเพื่อนไปกินข้าวมาแล้วก็แบบตอนเดินเข้ามาคือแบบใจสั่นมากอยากกินทุกอย่างไปเดี๋ยวเราจะไปไล่กันตั้งแต่ร้านแรกจะกินให้ครบทุกร้านเลยปะ แต่ก็บอกว่า <laughs> น่ากลัวมากเวอร์
ก็ต้องกินของที่ไม่เคยกินไง
หรอ
อันไหนที่เคยกินก็ไม่กิน
อ๋อ โอเค ไปเริ่ม เอาร้านแรกค่ะทุกคนเราจะเริ่มด้วยของหวานเพราะว่าเมื่อกี้เราไปกินข้าวมาแล้ว สิ่งนี้ก็คือโฮต็อกค่ะ ซึ่งโฮต็อกเนี่ยก็เป็นแบบขนมยอดฮิตของสตรีทฟู้ดเกาหลี เหมือนเป็นแป้งแล้วก็เป็นแบบใส่ไส้ เมื่อก่อนจริงๆมันจะเป็นแบบ feel แบบไส้น้ำผึ้งน้ำตาลทรายแดงหรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็จะเอาไปทอดแล้วเขาก็จะกดให้มันแบนๆ เวลากินเขาก็จะใส่ถ้วย แต่เดี๋ยวนี้ที่ไทยเริ่มมีขายแล้ว เดี๋ยวไปไปชิมกันว่าแบบที่นี่เป็นไงบ้าง โฮต็อกนะคะ หรือว่าขนมแพนเค้กสไตล์เกาหลี เป็นขนมท้องถิ่นของเกาหลีค่ะ เขาจะนิยมทานกันในฤดูหนาวนะคะ เนื่องจากมีปริมาณน้ำตาลสูง โฮต็อกเนี่ยเป็นก้อนแป้งขนาดใหญ่เท่ากับฝ่ามือค่ะ ที่อัดแน่นไปด้วยส่วนผสมของน้ำตาลทรายแดง น้ำผึ้ง ถั่วลิสงบด แล้วก็ cinnamon นำมาทอดในน้ำมันร้อนๆนะคะ บอกเลยว่าทานตอนร้อนๆเนี่ยฟินมากๆ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ ขนมโฮต็อกเนี่ยก็มีการนำมาพัฒนาให้มีไส้ที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้ถูกปากกับคนในปัจจุบันค่ะ หอมมากทุกคนได้มาแล้วนี่เป็นไส้ honey butter นะคะปังเลือกมาอันนี้ สามพัน วอนนะ มันจะมีแบบไส้ honey ธรรมดาด้วยจะประมาณ สองพัน วอน แต่ว่าอันนี้แพงกว่า หนึ่งพัน วอน มาชิมกันทอดร้อนๆเลยแล้วเขาก็จะเอาไปคลุกอันเนี้ยให้ทายคืออะไร
น้ำตาลกับชูรส
อืม มันเป็นผงเค็มๆอ่ะให้ดูให้ให้คนดูก็ดูไส้ก่อน แต่เหมือนเคยกินร้านนึงอ่ะที่มันจะแป้งมันจะไม่หนาขนาดเนี้ย ตรงที่คลุกอ่ะมันจะเป็นแบบเค็มๆแล้วก็ข้างในก็คือจะแบบอ๋อมันคือ
อืม
honey butter มันคือเนยไง butter
อืม
อืมข้างในเป็น honey ถ้าเกิดว่าไม่ได้สั่ง honey butter อาจจะแบบไม่ได้คลุกผงปะ
อ๋อ
อืม อร่อยไหมอร่อยเนาะ
อร่อยดิ
กินร้อนๆอันนี้ต้องกินร้อนๆแล้วอร่อย
สรุปโฮต็อกคืออะไร
ขนมแป้งทอดของเกาหลี
มันคือ sweet pancake
เออ <laughs> ไปร้านต่อไปค่ะทุกคน ทุกคนนี่จ้าได้มาแล้ว อันนี้หมื่นวอนนะคะ สามร้อยประมาณสามร้อย กัดนะ อร่อยนะ แต่ว่าส่วนตัวว่ากิมจิมันเยอะไปอ่ะ
ก็ข้างในมันมีแต่กิมจิไง มันคือสามชั้นพันกิมจิชีส
ใช่ แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดคือเราได้รู้สึกว่ากิมจิมันค่อนข้างเยอะ ถ้าคนที่แบบไม่ได้กิมจิจ๋า มันก็อาจจะรู้สึกว่ามันแบบเน้นไปทางกิมจิทางเปรี้ยวทางกรอบอะไรเงี้ย
แต่ว่า
แต่ว่าแนะนำว่าคือควรจะแบบมากับเพื่อนหลายคนหน่อยเพื่อสั่งจานนี้ คือมันใหญ่มากทุกคน
คเยรันปังนะคะ ขนมปังหน้าไข่เรียกว่าไปเดินสตรีทฟู้ดย่านไหนของเกาหลีเนี่ยก็ต้องเห็นขนมไข่หน้าตาแบบนี้กันทุกย่านค่ะคเยรันปังนะคะ คือขนมเค้กเนื้อนุ่มๆแน่นๆที่ด้านบนเนี่ยจะเป็นไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ผสานไว้กับตัวแป้ง แล้วก็จะมีชีสด้านบนนะคะ ตัวเค้กไข่เนี่ยจะมีความหวานนิดๆแล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยไข่ไก่แล้วก็ชีสเรียกว่าทานรองท้องก็อยู่ท้องเลยค่ะชิ้นนี้
นี่อันนี้มันจะเป็นชีสย่าง อันนี้ห้าพันวอน แล้วเขาถามว่าใส่นมข้นหวานไหมก็ใส่ไป แล้วก็อันนี้เป็นเครันปัง สองพันวอน ชิมนี้ก่อนนะ ขอหน่อยหน่อย คืออันเนี้ยสั่งแล้วเขาก็จะเหมือนเอาไปเวฟให้ทุกคน ว้าว
เป็นนึ่งไหมนึ่ง
เขาใส่เตาไมโครเวฟไง
เอาเหรอ
เออ ว้าย เสียงดัง มันไหล มันไหลมัวแต่คุย อ้า อืม
อ๋อนึกว่ามันจะยืด
มันไม่เลิก
มันคือแพนเค้กเหรอ
มันคือชีสอืมอร่อยอ่ะ จิ้มกับนมข้นหวาน อร่อยมาก คือมันจะแบบหยุบ
เปลือกกรอบๆนุ่มๆ
มันจะหยุบๆแล้ว มันก็จะเป็นแบบตรงเนี้ย มันก็จะเหมือนแบบเกรียมๆนิดนึง แล้วก็เค็มนิดๆ แล้วก็ตัดกับความหวาน แนะนำว่าใส่นมข้นหวานมันจะเข้ากันมาก แต่ถ้าใครไม่ชอบกินนมข้นหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อร่อยทุกคนมาลองอันนี้ต้องกินแบบร้อนๆ ต่อไปค่ะ เครันปัง อันนี้ก็คือแบบน่าจะมีขายทั่วเมียงดงเลยค่ะ เป็นแบบขนมเหมือนน่าจะขนมไข่แล้วก็แบบใส่ไข่ข้างบนอ่ะ ขอด้านไข่แดงแล้วนะ ชิ้นมันหนักมาก ไข่แดงสุก
อ๋อไข่ต้มแล้ว
มันคือเหมือนขนมไข่อ่ะ แล้วแป้งแบบหวานๆนิดนึง แล้วก็มีไข่ข้างบน
อืมไม่ได้แป้งได้ไข่แดง
ฮะ
เมื่อกี้พี่ไม่ค่อยได้แป้งพี่ได้ไข่แดง
อ๋อ เออ ก็อร่อยดีถ้าคนชอบกินขนมไข่ที่หวานหน่อยๆ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคนหิวๆกินรองท้องอะไรเงี้ยได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ชอบกินหวานก็อาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันแบบ
หวาน
เหมือนพี่ปอ พี่ปอไม่ชอบกินหวานมันก็จะรู้สึกหวานใช่ไหม อืม เวลากินมันจะไม่กลิ่นคาวไข่แบบงงประหลาดอ่ะ เออ มาลองกันมาลองกัน ได้มาแล้วจ้าปลาหมึกทุกคนเพื่อนบอกอร่อยก็เลยมาแวะนะคะอันนี้ปลาหมึกอย่างเดียว หกพัน วอน แต่ว่ามันจะมีปลาหมึกผสมกับแบบหอยอ่ะก็จะ หนึ่งหมื่น วอน หรือว่าเอาหอยอย่างเดียวก็จะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วอน มาชิมกันเขาเอาปลาหมึกไป burn แล้วก็แบบใส่ซอสเหมือนเทอริยากิแล้วก็
ซอสเหมือนทาโกยากิ
แล้วก็ไม่ มายองเนสหรือเปล่า เออเหมือนทาโกยากิแล้วก็มีปลาปลาปลาแห้ง ซอสเทอริยากิหวานๆนิดนึง แล้วก็ปลาหมึกก็หอม อร่อยนะ แต่ว่ามันก็จะเคี้ยวยากนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างชิ้นใหญ่แล้วก็เหนียวนิดนึง
อืมแต่สัมผัสแรกมันนุ่มเลยนะ
อร่อยไหม อืม นุ่มนุ่มนุ่มแต่ว่าเหมือนต้องใช้เวลาเคี้ยวเพราะว่าชิ้นมันหนา มาลองได้ค่ะใครชอบปลาหมึก
แต่หวานมันนิดนึง
สำหรับแป้งอะพอดี แต่ว่าสำหรับพี่ปอก็จะหวานไปนิดนึง
คนเกาหลีชอบกินหวาน
ทุกคนอาจจะไม่เหมือนเดิมเป๊ะเพราะว่าเมื่อกี้ซื้อเสร็จฝนตกก็คือไปหลบฝนที่ร้านต้มหูแล้วก็กลับมาชิมใหม่ตอนที่ฝนหยุดเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าอ๋ออันนี้ของร้านนี้นะเขาขายแบบก็คือเหมือนกับว่าคละรสไม่ได้นะมันจะมีรสแอลมอนด์รสช็อกโกแลตแล้วก็รส peanut แล้วก็เนี่ย
ก็คือเขาเหมือนจะทำสดแต่ว่าเขาทำเราแพ็คไว้แล้ว
แต่เขาไม่ได้ทำ เออ ใช่ใช่อันนี้กล่องละหนึ่งหมื่นวอนทำกล่องซะสวยเลยเหมาะกับเป็นของฝากที่เยาวราชก็มีเอามาชิมนี่ไม่กัดคอนะกัดไปแล้วเต็มฟันเลยอันนี้ต้องเลือกเป็น peanut มาค่ะทุกคนแข็งแล้วติดอยู่ตรงฟันหน้าอันนี้เลือกมาเป็น peanut แล้วก็คือบ้างว่ามันไอร้านเนี่ยมันจะไม่ฟูมากอ่ะเหมือนเคยกินบางทีที่ไต้หวันบางทีแบบมันจะเนื้อฟูๆเวลาทำใหม่ๆอ่ะอันนี้มันไม่ค่อยฟูส่วนไส้ก็หวานหน่อยๆโดยรวมกลางๆนะ
อืมอืม โดนโดนฝนเนี่ยฝนตก
เราซื้อก่อนฝนตกกลางๆปะหมายถึงว่าแบบเออไม่ไม่แย่แต่ก็แบบรู้สึกว่าเคยเจอเจ้าที่อร่อยกว่านี้แต่แล้วแต่คนมาลองชิมกันได้ปาไปหาร้านอื่นกินต่อนี่อันนี้เป็นไดฟูกุนะคะ
อืม
คือร้านเนี่ยเขาจะมีผลไม้หลายอย่างมาก มีแบบพีชพลัมสตรอเบอรี่ แก้วมังกรอะไรอย่างเงี้ย อย่างงงมีมะม่วงสุก อันนี้ต้องเลือกสตรอเบอรี่มานะทุกคน safe safe ทุกอย่างชิ้นละ สี่พัน วอนเท่ากัน
มันคือไดฟูกุถั่วแดงใช่ไหม
อ้าวมันมีหลายลูกด้วยไม่ใช่ไม่ใช่สองลูกนะว่าอะไรถั่วแดง อันนี้บ้างได้เป็นสตรอเบอรี่มาทุกคนแล้วแบบตอนนี้สตรอเบอรี่ลูกมันเล็กมั้งแล้วเขาใส่เป็นแบบสามสี่ลูกมาข้างในแทนอะตลกดีอะแล้วก็ข้างในมันจะมีถั่วแดงนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบไม่ได้เป็นข้นๆแห้งๆอะมันจะเปียกๆนิดนึง
คนๆแห้งๆแปลว่าอะไรอ๋อถูกแล้ว
เออ
เหลวๆเปียกๆ
หายใจเหลวๆเปียกๆอันเนี้ยอืมส่วนตัวคิดว่าแป้งมันหนาไปนิดนึง แต่ว่าแป้งก็นุ่มใหม่ดีแหละ แล้วก็สตรอเบอรี่ก็อร่อย กลางๆกลางๆไปเดี๋ยวเราไปร้านข้างในกันดีกว่าไป
ถังหูลู่นะคะ เมนูของหวานยอดฮิตที่เรียกว่าไปเกาหลีครั้งนี้เนี่ยเห็นเยอะมากๆ ทั้งสตรีทฟู้ดข้างทางหรือว่าจะร้านค้าต่างๆ เรียกว่าเปิดร้านสำหรับขายถังหูลู่อย่างเดียวเลยก็มากมายเลยค่ะ
ทุกคนสิ่งนี้คือองุ่นใช่หรือไม่ ใหญ่มาก อ้าว อืม อืม องุ่นอร่อย หวาน ลูกใหญ่ คือส่วนตัวรู้สึกว่าอร่อยนะ แบบไม่ได้หวานเกิน แต่ ความแหลมของทุกส่วนก็คือแทงกระพุ้งแก้มสองข้างไปหมดเลย ยิ่งตอนเคี้ยวแล้วแตกก็คือทิ่มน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 ิ่ม อร่อยทุกคน ใครชอบสายหวานแบบแป้งมาหรอห้าพันวอน
เขาให้อมก่อนไม่ใช่เคี้ยวเปล่า
มันต้องเคี้ยวเลยอย่างเงี้ยกรุบกรอบกรุบกรอบอ่ะ ทุกคนนี่คือมันหนักมากอะคือกินแทนข้าวได้เลยปะเนี่ย ไม้นี้ห้าพันวอนนะคะทุกคนก็คือเป็นไส้กรอกเขาจะถามว่าเอา spicy ไหมก็คือเราบอกว่าเอา spicy ก็คือเดาไม่ถูกด้วยว่าไส้กรอกมันมีหลายสีหลายแบบมากเวอร์
ไม่สไปซี่แล้วเขาเลยทาซอส
เออทาอ๋อทาซอสทาซอสใช่ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยมันจะแบบมีอันนึงข้างในไส้เป็นแป้งตอกอ่ะ
อ่า
อ่าก็คือ
ตอนแรกนึกว่าชีส
ก็คือไม้เดียวก็คือไม่ต้องกินข้าวได้เลยแต่เรากินมาหลายอย่างแล้วนะ
เขา burn ด้วยนะ
เพราะตอนสั่งเสร็จอะเขาจะเอาไฟมา burn ให้ burn จนไส้กรอกแตกออกมาทุกคน เผ็ดเลยอร่อยแล้วคือแบบหนังข้างนอกมันจะหนานิดนึงแล้วมันก็จะแบบมีความแบบกรึบกรึบเพราะว่าแล้วเขา burn เดี๋ยวชิมแบบมีตอกนะ อืม แบบมีตอกอร่อย มันเหมือนกับว่าไส้กรอกอ่ะมันมีความ burn ที่หอมๆแล้วก็กรอบๆนิดนึงใช่ไหมแล้วก็จะมีตอกที่แบบนุ่มๆมันก็เลยแบบเหมือนเข้ากันอืม อร่อยจริงใช้ได้เลยห้าพันวอน
แท่งละพันวอน
แต่ว่าเออแล้วไส้กรอกมันโอเคนะหมายถึงว่าไส้กรอกมันไม่ได้แบบแป้งๆอ่ะ แต่ว่าแป้งก็อร่อยนะคะ
<coughs>
ขนมเหรียญสิบทุกคนเลยนะคือมีขายในไทยแล้วด้วยนะแล้วยังไม่เคยกิน ข้างในมันจะเป็นแบบชีส แล้วก็อันนี้ชิลาเท่าไหร่นะสี่พันวอน
เขาบีบมายองเนสด้วย
มันน่าจะเป็นไส้ครีมอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันร้อนมากทุกคน อืมอ๋อร้อน มันน่าจะเป็นไส้ครีม เหมือนขนมโตเกียว เหมือนขนมโตเกียว
อ่า
แต่ว่ามีชีสยืด ว้าวร้อน ว้า มันหวาน มันเผาทุกคน น่ากินมากหูดูควัน ดูควัน ดูควัน อันนี้สี่พันวอนนะคะ หนึ่งลูก คือลูกมันจะเป็นแบบสั้นๆอ้วนๆน่ะทุกคน ร้อนมาก อร่อย หอม แล้วก็หวานอ่ะ คือมันจะไม่ใช่มันหวานแบบญี่ปุ่นอ่ะ แต่มันจะเป็นแบบ อร่อยอ่ะ ไม่รู้พูดไม่ถูก เนื้อคือร่วนนุ่มฟูมาก
เนื้อมันเหมือนมันสำปะหลังปะ
เออ เนื้อมันเหมือนมันสำปะหลัง เออ คล้ายๆ feel feel มันฟูมันนุ่มอ่ะ แล้วแบบอากาศหนาวๆแล้วกินแบบร้อนๆดีอ่ะ หวานแบบพอดีไม่ได้หวานเจี๊ยบเวอร์อะไรเงี้ย มาลองได้ทุกคน อร่อย ร้อน
หนึ่งในเสน่ห์สตรีทฟู้ดเกาหลีนะคะคงหนีไม่พ้นร้านแรกค่ะร้านรถเข็นที่เรียงรายตามย่านต่างๆส่วนมากนะคะทุกๆร้านเนี่ยจะขายคล้ายๆกันมีทั้งต๊อกบกกีออหมกไส้กรอกเลือดคิมบับแล้วก็ของทอดต่างๆยืนกินริมทางเลยค่ะซดน้ำซุปร้อนๆแป้งต๊อกนะคะหนึบหนับมากๆกับอากาศเย็นๆแบบนี้มันช่างฟินสุดๆไปเลยค่ะทุกคนรอบนี้นะคะแป้งพามาลองที่ย่านฮงแดค่ะสั่งมาแบบจัดเต็มมากอร่อยแค่ไหนไปดูกันเลย
ตอนนี้แวะมากินในนี่ทุกคนเป็นแบบร้านแบบอาจุม่านะคะ เป็นแบบรถเข็นข้างทาง ซึ่งแบบมาเกาหลีมันพลาดไม่ได้จริงๆ ก็คือช่วงค่ำๆเย็นๆอ่ะเขาจะมาตั้งแบบเนี้ยเยอะแยะเลยก็เลือกเอาร้านหนึ่งนะคะ อันนี้แป้งอยู่ตรงร้านตรงข้าม เยอะๆคืออิตูดี้อยู่ที่ฮงแดก็นี่ซื้อไปทั้งหมดประมาณ หมื่นเจ็ดพัน วอนนะคะ มีหลายอย่างมาก มีไส้กรอกเลือด มีออหมูพวกของทอด มีตอกบกกีอะไรอย่างงี้แล้วอากาศเย็นๆ เดี๋ยวมาชิมกัน อันนี้โอป้ากำลังตักน้ำซุปให้อยู่ จากอาจารย์สู่ คนขายทำซุป ก็คือแบบซดน้ำซุปร้อนๆกับลูกชิ้นปลาแผ่น
ทำไมไม่เรียกภาษาเกาหลีอะ
เออหมู โอ้ย ลิ้นไปแล้ว <laughs> ได้ถวายลิ้นให้กับน้ำซุปถ้วยนี้ไปแล้วทุกคน ครับ อืมอืม ตอกที่ถูกต้อง อืมที่ผ่านมาก็คือรู้สึกว่าตอกแบบไม่ใช่ทางอร่อย ไส้กรอกเลือด <laughs> อืม อร่อยนะ มันจะเป็นกลิ่นแบบหอมๆ ข้างนอกมันจะเป็นแบบดึงๆอะไรสักอย่าง แล้วข้างในเป็นเหมือนข้าวเหนียวอะไรแบบนี้ประมาณเนี้ย ไปไปกินเถอะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาตะลุยกินสตรีทฟู้ดกันค่ะทุกคน ก็ตอนนี้มันอยู่ที่ตลาดกวางจังมาร์เก็ตนะ ซึ่งตลาดเนี่ยมันจะแบบรวมแบบพวกของกินต่างๆให้เป็นสตรีทฟู้ดเกาหลีนะคะ อันนี้แป้งมาจากแป้งมาด้วยบัสนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะมา subway มันก็มีป้าย subway ออกทางออก สิบเอ็ด นะคะ ไปเราเข้าไปกินข้างในกัน
ร้านโกฮยังคันกุกซูนะคะ หรือว่าร้านคุณป้า Netflix ชื่อนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นหูกันดีค่ะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาฮอตฮิตมากๆในตลาดกวางจังเลยค่ะ ร้านนี้นะคะได้ออกรายการใน Netflix Street Food ค่ะ แล้วก็คุณป้าเนี่ยจะอยู่ล็อก เอ เจ็ดสิบ นะคะ เปิดเวลา แปดโมงถึง ห้าทุ่ม ปิดวันจันทร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สี่ ของเดือนค่ะ ใครจะไปชิมเนี่ยลองเช็ควันกันด้วยนะ
ได้โตแล้วค่ะทุกคนมือสั่นงือ <laughs> ได้โตแล้วก็คือต่อคิวแล้วก็แบบรันคิวเร็วอยู่นะสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วสั่งไปสามอย่างเดี๋ยวมารอดูกันว่ามีอะไรบ้าง
สำหรับร้านนี้นะคะจะเป็นเมนูแบบ local เกาหลีค่ะ วันนี้เนี่ยแป้งลองเมนูอะไรบ้างมาดูกันเลย มีเมนูก๋วยเตี๋ยวตัวเส้นนะคะ คุณป้าเนี่ยจะนวดเส้นตรงนั้นเลย แล้วก็หั่นต้มกันใหม่ๆค่ะ เมนูที่แนะนำนะคะก็คือหมี่เย็นแล้วก็มันดู ส่วนตัวเนี่ยชอบมันดูสีส้มค่ะ เป็นรสกิมจิ แต่ถ้าเกิดว่าไปครั้งแรกก็อยากให้ลองผสมสองรสไปเลยนะ เวลาเปิดนะคะ แปดโมงถึง ห้าทุ่ม ปิดวันจันทร์วันอาทิตย์ที่ สี่ ของเดือน บูธ เอ เจ็ดสิบ ค่ะ
ตอนนี้กินเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็คือคิวรันค่อนข้างไวนะแบบเหมือนเห็นคิวยาวๆอะแต่ว่ารอไม่นานเลยเพราะว่าเหมือนแบบเมนูมันไม่ได้เยอะแล้วก็คือเหมือนกินกันคนละชามแล้วก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวถ้าเกิดว่าเป็นเกี๊ยวมันเขาจะให้ mix ได้สองรสอันนึงมันจะเป็นกิมจิสีส้มอีกอันนึงมันจะเป็นหมูกับผักส่วนตัวกับเรากับพี่ปอชอบกิมจิมากกว่าสีส้มแต่ว่าถ้ามาก็สั่ง mix ไปเลยจะได้ลองดูทั้งสองแบบบางคนอาจจะชอบสีเขียวมากกว่าเราสั่งมาเป็นหมี่เย็น spicy เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น noodle soup คือไอ้ noodle soup อะแป้งอะคือที่คุณป้าเขานวดนวดนวดอะน้ำซุปอะอร่อยสดคล่องคอหอมสาหร่าย ตัวเส้นก็จะเป็นแป้งหนึบๆแต่ว่าไอ้ตัวหมี่เย็นนะก็คืออร่อยเส้นหนึบหนับแล้วก็แบบว่าซอสก็คือเผ็ดกำลังพอดีไม่ได้เผ็ดเกินแล้วเขาก็จะใส่น้ำแข็งให้มันเย็นๆนิดนึงมีแบบไชเท้าดองเป็นฝานเป็นแผ่นมันก็จะแบบกรุบกรุบกรอบกรอบๆแล้วก็แบบสดชื่นขึ้นอะไรอย่างงี้เออแล้วก็เออประมาณนี้เนาะทั้งหมดกินไปอ๋อเราสั่งสรุปเราสั่งเกี๊ยวสองจานนะทุกคนก็คือเบิ้ลนะคะ ทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน วอนก็โอเคนะราคาเออประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวน่าจะเดินหาอะไรกินในตลาดกวางจังต่อแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินอะไร ตอนนี้มาอีกร้านนึงแล้ว อันนี้จะเป็น Netflix เหมือนกันแต่ว่าเป็นไอ้แป้งทอดอะซึ่งแบบยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเดี๋ยวต้องลองชิมก่อน สั่งไอ้แป้งทอดไปแล้วก็สั่งอันนี้ไป เป็นยุกเกะกับปลาหมึกดุกดิกดุกดิก
อีกอะ
มาดูว่าร้านนี้จะดุกดิกเท่าร้านวันนั้นไหม
บินแดต็อกหรือว่ามังบินแพนเค้กนะคะ สิ่งนี้ก็คือแพนเค้กเกาหลีนั่นเองค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปเดินตามตลาด local หรือว่าอย่างตลาดกวางจางเนี่ยบอกเลยว่ามีเยอะมากแทบจะทั้งตลาดเลยค่ะสำหรับแพนเค้กเกาหลีนะคะ มีต้นกำเนิดในจังหวัดพยองกอนทำโดยการบดถั่วเขียวที่แช่จนนุ่มแล้วนะคะ ใส่ผักแล้วก็เนื้อสัตว์จากนั้นก็นำไปทอดในน้ำมันค่ะ โดยทำให้เป็นทรงกลมแล้วก็แบนสัมผัสของแพนเค้กเกาหลีนะคะ ด้านนอกเนี่ยจะกรอบเลยค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยจะนุ่มๆหน่อยตอนทานด้านนอกจะรู้สึกนึกถึงหอยทอดบ้านเราแต่ว่าหนาแล้วก็กรอบกว่ามาก ส่วนด้านในที่นุ่มๆนะคะ จะรู้สึกได้ถึงถั่วเขียวค่ะ เมนูนี้อร่อยดีค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าให้แบ่งทานกันหลายๆคนนะคะ เพราะว่าทอดในน้ำมันฉ่ำๆเนี่ยทำให้แอบเลี่ยนนิดนึงค่ะ
อะไรอย่าทำหน้าไม่อร่อยดิ
มันไม่ได้ไม่อร่อยแต่ว่านึกไม่ออกว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือถั่วเหลืองใช่ไหมที่เมื่อกี้เราเห็นอ่ะ
ใช่ถั่วเหลือง
อืม แล้วก็มีกลิ่นหอมของเนื้อเบาๆ มันไม่ใช่กลิ่นหอมของเนื้อกลิ่นเนื้อ อืม แต่ว่ามันหนามากเลยแล้วข้างนอกกรอบแบบแข็ง ถ้าเกิดว่าร้อนในก็คือ ปากถลอกอีกแน่นอน แต่กินเข้าไปปากมันเลยเห็นไหม มันแบบเลยมันย่อง ชิ้นนี้หมื่นวอน ถ้าไม่เอาเนื้อสัตว์ห้าพันวอน
แล้วแต่คนชอบอีกป่ะ
แล้วแต่คนชอบ เฮ้ยเพื่อนรู้ทันแล้วอะ เอออันนี้แล้วแต่คนชอบว่ามาลองดู ลองดู ชิมเลยนะ อันนี้ยุกเกะ แล้วก็มีปลาหมึกด้วย แล้วก็ข้างล่างเป็นสาลี่ แดงฉ่ำเลยอ่ะนะแดง เคี้ยวง่าย แล้วก็มันนัวของไข่แดง แต่ว่าสาลี่ไม่หวานเท่าร้านนะ อ๋อก็หวาน <laughs> เมื่อกี้น่าจะไข่แดงกบอยู่ อันนี้เคี้ยวง่ายเคี้ยวง่าย อร่อยอยู่
แล้วปลาหมึกล่ะ
หอมน้ำมันงา อ่า เอาให้พอลูก
อื้อหือ
อืมมันพันกันเลยดูดิอ๋อมันหลุดเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ อืม
อืม หอมน้ำมันงาแล้วก็เค็มๆ แล้วก็หอมเกลือพริกไทย แต่ว่าปลาหมึกก็คือเคี้ยวยากเหมือนกัน
เพราะมันอ้วนนะ
อืมทีนี้มันอ้วนอ่ะ ถ้าปลาหมึกทั่วไปเหมือนที่เคยกินอ่ะ
อืม
เหมือนเซียนเพิ่งกินไปร้านเดียว จานนี้สามหมื่นสองพันวอน ก็คือสองอย่างรวมเป็นสี่หมื่นสองพันวอน เดี๋ยวไปกินกัน ทุกคนอันนี้คือโฮต็อกนะคะ ก็คือวันนั้นอะที่เมียงดงกินแล้วเป็น honey butter
โค เออ
เออ แต่ว่าอันนี้เป็นคลาสสิกก็คือไม่คลุกผงมาชิมกัน อันนี้สองพันวอน ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงใช่
ไส้ไหล
แต่พอกินอย่างเงี้ยมันเหมือนกินไอ้นี่เลยอะ
ไข่เจียว
ขนมที่เป็นไส้เผือกที่อยู่หน้ากูเม่มาร์เก็ตอะที่ทอดๆอะไส้เผือก ที่เป็นแป้งทอดไส้แล้วมีไส้อะ
ไม่เห็นหน้าเหมือนเลย
เหมือนเราชิมแต่แป้ง
อ๋อ
มองเห็นไหมไส้
อืม
แป้งหนาเนาะ
เขาขายแป้งทอด เขาไม่ได้ขายไส้
อร่อยดีค่ะขนมนี้แนะนำว่าให้กินตอนร้อนๆมันจะอร่อย ตอนนี้มาต่อร้านโดนัททุกคนคือเหมือนจะคิวยาวนะคะ แต่ว่าคิวค่อนข้างรันเร็วเพราะว่ามันมีแค่โดนัทมีแค่สี่แบบให้เลือกเองแล้วเขาก็แบบปั้นๆทอดๆกันอยู่ตรงนี้เลย
แล้วคนกินแค่สองแบบด้วย
<laughs> เราก็กินแค่สองแบบแต่เขาแบบทำใหม่ๆมันน่าจะอร่อย มีราคาหนึ่งพันกับหนึ่งพันห้าร้อยค่ะทุกคนใกล้ถึงคิวแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแบบเกลียวๆหนึ่งอันแล้วก็อันอันเนี้ย
ซาลาเปา
ซาลาเปาหนึ่งอัน ได้มาแล้วทุกคนอันนี้หนึ่งพันอันนี้พันห้าอันนี้น่าจะมีไส้เนี่ยเป็นกลมๆน่าจะเป็นแป้งเดียว เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน โดนัททอดทั่วไป
ซินนามอนป่ะผงอ่ะ
cinnamon เบาๆแล้วก็เป็นเกล็ดน้ำตาล ส่วนตัวเราว่าก็อร่อยดีกินตอนร้อนๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าว้าวขนาดนั้น แล้วแต่คนชอบ <laughs> แต่อร่อยไหมอร่อย อร่อยไหมอร่อยแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าก็คือโดนัททอดอะทุกคน แล้วพอมันทอดร้อนๆมันก็อร่อยอยู่แล้วด้วยตัวมันเอง แต่ที่มันนี้ ยังไม่ถึงไส้เลยใช่ไหม
คนที่นี่เขาชอบกินซินนามอนกันนะ
อืมถั่วแดงเหรอ อันนี้เป็นไส้ถั่วแดง
แต่แป้งมัน
ถั่วแดงหวานนวลแต่แป้งอันนี้มันหนึบกว่าปะ
แป้งมันหยึบๆนะ
อืมแป้งมันเหมือน
ไม่แป้งเดียวกัน
เหรอ
แค่นี้ทอดนานแล้ว
แป้งมันเหมือนเคี้ยวหนังยาง แต่แป้งมันจะเป็นหยุบๆอ่ะเออมันดึงๆเด้งๆอ่ะ
มันจะไม่ได้โดนัทบ้านเราที่มันเป็นเนื้อเค้กอ่ะ
เออใช่ค่ะ
อันนี้มันหยิบๆอ่ะ
แต่ก็ชอบแบบนี้มากกว่าไอ้มันจะหวานไปหน่อยเพราะว่าถั่วแดงมันค่อนข้างหวานแต่ถ้าใครชอบถั่วแดงตัวถั่วแดงอร่อยเลยเพราะว่ามันนวลเนียนมาก
น้ำข้าวเกาหลีหรือว่าที่เรียกกันว่าชิคเยนะคะเป็นเครื่องดื่มพื้นบ้านชนิดหนึ่งของเกาหลีทำจากน้ำหมักแป้งมอลต์ข้าวบาเล่ไปอุ่นกับข้าวสุกแล้วก็น้ำตาลทรายกรองเอาเมล็ดข้าวออกนะคะแล้วต้มกับน้ำตาลทรายจากนั้นก็นำไปแช่เย็นก่อนจะดื่มเนี่ยก็ใส่เมล็ดข้าวสุกแล้วก็เมล็ดสนลงไปค่ะอันนี้แป้งเจอที่ตลาดกวางจางนะคะราคาแก้วละ สองพัน วอนจากที่ได้ลองเนี่ยอร่อยนะคะหอมหวานเลยทานหน้าร้อนเนี่ยน่าจะสดชื่นมากๆเลยค่ะส่วนใครนะคะอยากจะลองทานบ้างก็มีขายตามตลาด local ค่ะไปลองตามกันได้นะคะ
feel feel แบบเหมือนกินน้ำลูกเดือยแต่หวานหรือว่าลิ้นหวานจานนี้อยู่ไม่รู้ คือ texture ข้าวมันจะ feel ลูกเดือยอะ
หวาน
เม็ดข้าว feel ลูกเดือยปะแต่ว่าบางกว่า
อืม อ่า
ก็คือเย็นสดชื่นแล้วก็หวาน
มันข้าวหยิบหยิบ
ลองได้ ไม่น่ากลัวแต่ว่าหมายถึงว่าตอนดูอะเหมือนน่ากลัว <laughs> ไป
อิ่มจุกถูกใจสายสตรีทฟู้ดกันไหมคะ จัดมาให้แบบเน้นๆ สิบหก ร้านครบทั้งข้าวหวาน สำหรับทริปเกาหลีนี้นะคะ แป้งไปมาเมื่อวันที่ แปดถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดแน่นอนนะคะ เพราะว่ายังมีคลิปรวมที่เที่ยวในโซลให้อีก แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปรวมร้านอาหาร สิบแปด ร้านในเกาหลีเนี่ย อย่าลืมไปดูกันนะคะ วันนี้แป้งไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe รอไว้นะ บ๊ายบาย